สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่ม เรียน รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรื่องการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ ครูชื่อครูลาวัณย์นามสกุลตันสุทธิวงศ์นะคะ
ต่อไป
การเลือกซื้อสินค้าและบริการ สินค้าหมายถึงสิ่งที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยน หรือซื้อขายกัน เราสามารถเก็บรวบรวมสินค้าไว้ได้ และสามารถถ่ายโอนไปให้ผู้อื่นได้ เช่น เสื้อผ้า อาหารนะคะ บริการหมายถึงการอำนวยความสะดวก บริการไม่สามารถเก็บรวบรวมไว้ได้ และไม่สามารถถ่ายโอนไปให้ผู้อื่นได้ เช่น การชมภาพยนตร์ การโดยสารรถประจำทาง การตัดผม การรักษาพยาบาล สินค้าและบริการที่มีอยู่หลากหลายในตลาดนะคะ ที่มีความแตกต่างนะคะ ด้านคุณภาพและราคา ในตลาดจะมีสินค้าและบริการอยู่มากมายหลายอย่าง ทำให้ผู้ซื้อสามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการได้ตามความต้องการ โดยสินค้าแต่ละชนิดจะมีราคาและคุณภาพแตกต่างกัน นะทีนี้เรามาดูนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการ รายได้นะคะเป็นตัวหนึ่งนะคะ รายได้ของผู้บริโภค ผู้บริโภคที่มีรายได้มากจะสามารถเลือกซื้อสินค้าและบริการได้มากกว่า ผู้บริโภคที่มีรายได้น้อย ความพึงพอใจของผู้บริโภคก็มีส่วน ราคาสินค้านะคะ มีผลต่อการตัดสินใจ ผู้บริโภคจะเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีราคาไม่แพงเกินไปแต่คุณภาพดี การโฆษณาสินค้าและบริการจะทำให้ผู้บริโภคสนใจเลือกซื้อสินค้าและบริการชนิดนั้นมากขึ้น คุณภาพของสินค้าและบริการก็มีผลนะคะ ผู้บริโภคจะเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ เพื่อให้ได้รับความคุ้มค่าสูงสุด อายุของผู้บริโภค ก็มีผลผู้ที่มีอายุต่างกัน ความต้องการสินค้าและบริการก็จะแตกต่างกัน รสนิยม ความนิยม ความชอบในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งแต่ละบุคคลมีความนิยมที่แตกต่างกัน จึงมีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ ท้ายนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์นะคะ ให้นักเรียนทำหน้า 161 ถึงหน้า 162 ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.นะคะ สุดท้ายนี้ผู้จัดทำขอขอบพระคุณเนื้อหาจากหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว.และภาพพื้นหลังจากคุณครูเอ็มนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ